สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การทอง โชคลาภ ความรัก และเกี่ยวข้องกับสิ่งสวยงาม รวมไปถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของศิลปะด้วยค่ะเมื่อดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งอิทธิพลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีเป็นอย่างมาก เนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นดาวที่มีความสว่างไสวเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ส่งอิทธิพลด้านบวกแก่ทั้ง 12 ลัคนาราศีเรามาเช็คดวงชะตากันได้เลยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้าย ตัวคุณจะได้รับอิทธิพลอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้น ดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะ ในวันที่ 9 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 2 สิงหาคม ปี 2567 ซึ่งนับว่าเป็นระยะเวลาเกือบ 1 เดือนเต็มนะคะดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา แต่ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นอย่างมากคือเป็นราชาโชค นอกจากดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนมรณะ แต่ได้ตำแหน่งที่ดีแล้ว ดาวพระศุกร์ก็ยังมาเจอกันกับดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธได้สถิตตั้งรับอยู่ในเรือนมรณะก่อนหน้านี้ค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีธนูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อดาวได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ มันก็จะเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพึงระมัดระวังให้มาก ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ดาวทั้งสองดวงได้โคจรมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ที่ราศีธาตุน้ำ และราศีกรกฎนี้ถือเป็นราศีแม่ธาตุด้วยนะคะ ตรงนี้จะให้ผลอย่างโดดเด่นเลยทีเดียว เพราะคุณสมบัติของราศีแม่ธาตุนั้น เป็นราศีที่จะให้ผลชัดเจนมากกว่าราศีกลางธาตุน้ำหรือปลายธาตุน้ำนั่นเองค่ะ ตัวของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ถ้าได้สูญเสียหรือว่ามีความเสียใจอะไร หรือต้องจากลาบางสิ่งบางอย่าง คุณจะรู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดาย และเห็นอกเห็นใจมากเป็นพิเศษค่ะ อารมณ์มันค่อนข้างที่จะอ่อนไหว แต่ถ้าชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้รับบางสิ่งบางอย่าง ช่วงนี้ก็จะได้รับมากกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมรดกตกทอด เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณจะต้องทำต่อจากใครบางคน มีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหญ่เลยนะคะ เพราะการที่ดาวคู่ธาตุน้ำมาอยู่ที่ราศีแม่ธาตุน้ำ เอฟเฟกต์ต่างๆ มันก็ค่อนข้างที่จะกระทบต่อตัวคุณมากนั่นเองค่ะ แต่ในมุมที่ดีมุมที่บวกก็มีเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ ลาภเก่ามรดกเก่า หรือแม้แต่การเงินเก่าๆที่มันค้างคาอยู่ ชาวลัคนาราศีธนูก็มีโอกาสที่จะได้รับมาในช่วงนี้ รวมไปถึงอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นโปรเจกต์ความคิดไอเดียเก่าๆ plan เก่าๆที่คุณเคยได้ก่อร่างสร้างไว้ แล้วต้องหยุดชะงักไป ช่วงนี้เอากลับมาทำใหม่ มาปัดฝุ่นใหม่ ใส่ไอเดียใส่ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จากสิ่งที่เคยทำให้มันมีความก้าวหน้าต่อยอดพัฒนาจากสิ่งที่ทำอยู่ค่ะ สมัยก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีธนูจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเดิมให้กลายเป็นชิ้นใหม่ที่มีคุณภาพได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะคะว่า สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั้น มันอาจจะมีมากมากกว่าสิ่งที่จะส่งผลดีต่อตัวคุณในระยะนี้นะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับงานเงินการทองความรักความสุข เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะ ชาวธนูหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ติดขัดเกี่ยวกับการเงินค่ะ การค้าการขายอาจจะไม่คล่องตัวเท่าที่ควร ได้เงินมามีเหตุบางอย่างที่ต้องจ่ายออกไป มีคนมาขอหยิบยืมเงิน หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปก่อหนี้ก่อสิน ดาวพระศุกร์ดาวลาภะสถิตมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตในการลงทุนหรือต่อยอดอะไรบางอย่าง หากเป็นในเรื่องของการงาน คุณก็ต้องวางแผนให้รอบคอบ แต่ถ้าไปลงทุนซื้อทรัพย์สินมาครอบครองโดยที่การเงินของคุณยังไม่นิ่ง อันนี้สมัยก็ยังไม่เห็นควรด้วยนะคะหากใครบางคนต้องการหลักทรัพย์ที่ทางเข้ามาครอบครองในช่วงนี้ คุณต้องพิจารณาให้ดีค่ะ เพราะการเป็นหนี้มันไม่ได้เป็นแค่ 2 ปีหรือ 3 ปี มันเป็นหนี้ระยะยาวมากกว่า 5 ปีขึ้นไป บางคนอาจจะถึง 20 ปีเลยก็มีนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ดาวพระพุธได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะอาจจะต้องพึงระมัดระวังเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ เกี่ยวกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่คุณจะต้องข้องแวะข้องเกี่ยวด้วย ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคนรัก คู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมงานต่างๆนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูจะพูดจาอะไร คุณจะต้องคิดก่อนพูดรอบคอบให้ดีก่อนที่จะพูดออกมา แล้วก็การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ หากสื่อสารกันผิดตั้งแต่แรกก็จะทำให้ประเด็นที่สื่อสารกันนั้นไม่เข้าใจเป็นลำดับต่อๆกันมาค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนั่นก็คือวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะทำการโคจรมาสมทบร่วมกันกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ที่เรือนมรณะของดวงชะตา ในระยะนี้นะคะ คุณจะต้องพึงระมัดระวังชื่อเสียงและการกระทำของคุณให้ดีค่ะ หยิบจับทำอะไรมักจะถูกเพ่งเล็งมักจะถูกจับผิด จนชาวลัคนาราศีธนูบางคนรู้สึกอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง และไม่พอเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้จะมีคนติฉินนินทา มีคนใส่ร้ายป้ายสี ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ตาม สมัยก็ไม่แนะนำให้คุณไปต่อล้อต่อเถียงหรือต่อความยาวสาวความยืดค่ะ ปัญหามันจะไม่จบนะคะ คุณก็ต้องพยายามทำใจและพยายามปล่อยวางเรื่องนั้นให้มากที่สุด ชาวลัคนาราศีธนูสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังอีกประการหนึ่งนั่นก็คือในระยะนี้ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่เรือนอริของดวงชะตาแล้วก็จะสถิตยาวไปเป็นระยะเวลา1ปีเต็มค่ะตั้งแต่เมษาปี 2567 ไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2568 ให้ระมัดระวังข้อพิพาทเรื่องราวของคดีความความขัดแย้งการถูกหลอกถูกโกงหรือให้ระมัดระวังเรื่องคนค่ะอาจจะมีบุคคลที่3ที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายและสร้างความระแคะระคายให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือไม่เช่นนั้นก็จะมีผู้คนที่คอยจ้องเอาผลประโยชน์จากตัวคุณเกิดขึ้นได้นะคะจังหวะที่ดาวประจำตัวสถิตอยู่ในเรือนอริอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเจอกับงานยากงานที่ท้าทายได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัดสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเจอกับภาระรับผิดชอบที่มันหนักมากกว่าเดิมจนไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลตัวเองหรือไม่มีเวลาที่จะให้กับคนที่คุณรักคนในครอบครัวค่ะ ลำดับต่อมาคุณก็ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายเจ็บเนื้อเจ็บตัวและเรื่องของอุบัติเหตุนะคะมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะเฉี่ยวชน หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของการมีคู่กรณีเรื่องของการขับรถขับราจะต้องใจเย็นๆค่ะอย่าใจร้อนเหตุการณ์บนท้องถนนมันอาจจะลุกลามจนมาเป็นปัญหาที่คุณจะต้องรับผิดชอบในระยะยาวก็ได้ นอกจากดาวพระพฤหัสจะโคจรสถิตอยู่ในเรือนอริแล้วดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีธนูก็ได้ทำการโคจรวิปริตโคจรถอยหลังโคจรพักองศาส่งผลอย่างชัดเจนค่ะว่าการเงินการทองของชาวธนูอาจจะไม่โฟลว์เท่าที่ควรในระยะนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดการติดขัดมีโอกาสเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีธนูหลายๆคนหลายๆท่านได้ตกลงทำข้อเจรจาเกี่ยวกับการรับเงินจากใครบางคนมาแล้วแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ทำตามนัดค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่นัดหมายว่าจะโอนเงินให้คุณวันนั้นวันนี้สุดท้ายก็หายเงียบหรือคนที่รู้จักคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่เขามาขอความช่วยเหลือจากคุณนัดแนะกันดิบดีนะคะว่าจะจ่ายเงินคุณคืนในวันนั้นวันนี้สุดท้ายก็ไม่ได้จ่ายค่ะเรื่องราวเหล่านี้ชาวลัคนาราศีธนูต้องวางแผนให้ดีและพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรอบคอบจะดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าเราจะพิจารณาสิ่งที่โดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์ซึ่งมีความสว่างไสวอย่างมากโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะนะคะตัวคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากทางไกลได้ลาภจากต่างประเทศหรืองานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติงานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมการบำรุงการ maintenance นะคะหรือการบริการต่างๆงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอาจจะสร้างผลประโยชน์สร้างผลกำไรให้กับคุณในช่วงนี้เพราะฉะนั้นธุรกิจใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสังฆภัณฑ์โลงศพหรือพิธีกรรมต่างๆช่วงนี้จะทำเงินทำทองให้แก่ชาวลัคนาราศีธนูได้ดีนะคะการรักษาโรคแพทย์พยาบาลอาชีพเหล่านี้จะยังสามารถทำเงินทำทองได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีเวลานะคะ สมัยก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทาน โดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับดาวพระศุกร์เพราะดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำไม่ว่าจะเป็นการบริจาคน้ำดื่มน้ำใช้ หรือเครื่องดื่มต่างๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่ได้มาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระศุกร์และดาวดีๆดวงอื่นๆทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ